เราได้รับเกียรติจากบริษัท FN Educon นะคะ โดยคุณวรวรรณจิรธนาภิวัฒน์นะคะ ซึ่งมาเป็นวิทยากรให้พวกเราในวันนี้
คือวันนี้นะคะหลักๆเราจะเรียนอยู่ สองสาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือการทำเอกสารก่อนเออการทำเรซูเม่แนะนำตัว
จดหมาย
cover letter นะซี
นะคะ
วี กับเรซูเม่มันต่างกันยังไง ก็คือจะมีรูปแบบชัดเจนมักจะประกอบด้วยการศึกษาอาชีพเรซูเม่เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นกว่าทั้งในแง่ดีไซน์นะคะ
ไง การงาน
มาดูนะคะว่าจดหมายแนะนำตัวภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหน
ดังนั้นให้เขียนไปเลยว่าข้าพเจ้ามีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ฉันมั่นใจว่าฉันทำงานนี้ได้ดีนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความมั่นใจในตัวเองเนาะแล้วเรามีความเชื่อมั่นว่าทักษะความรู้ต่างๆของเราเนี่ยจะทำให้เราทำงานให้เขาได้ดีนะคะ
เนาะ
การส่งอีเมลเพื่อสมัครงาน
นี่มีทริค
สองสาม อันที่อยากจะแนะนำเนาะ สวัสดีค่ะ เออ แบบเนี้ย ได้อยากไปสมัครงานนะคะ ดูแบบนี้เลย สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือเวลาใส่สูทเวลาเราใส่เสื้อสูทหรือว่าใส่ blazer อะไรเนี่ย ซื้อคุณภาพดีนิดนึงนะคะ ซื้อให้สวยนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเราซื้อคุณภาพดีอ่ะ cutting มันจะสวย cutting มันจะดี มันจะดูไม่เบี้ยว มันจะมันจะดูเสริมบุคลิกเราอย่าง อันนี้เขาจะเรียกว่าสี transition สี transition หมายความว่าคุณไม่ได้มีแค่สีนี้กับสีนี้แล้วมันตัดกันนะไหมแดงกับดำมันตัดเนาะแต่คุณมีสีตรงนี้เป็นสีเลือดหมู เหมือนกับว่าเราดูแดงปุ๊บมันเราดูเลือดหมูแล้วเราดูดำ